คนมาร่วมงาน Pride Month
ได้ยินเป็นตนขอโทษครับ
คือบุโกะแขแล้วก็มาตูมก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนในสังคมของ แอล จี บี ที คิวแล้วก็
ครับ
แอล จี บี ที นะคะ ความหลากหลายทางเพศ จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนบุโกะว่าเราก็เท่าเทียมกันหมด น้องแขเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม น้องตูมเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม ส่วนที่บุโกะเองก็เรียนรู้สิ่งที่ดีๆจากน้องสองคนเพื่อเป็นสิ่งที่ดีของสังคมค่ะ
ค่ะ
ครับ เหนื่อยเลย
ทำไมอ่ะ
ได้ เออ
โอ๊ยตอบตอบก่อนนะโชคดีแล้วจะได้ตอบดีๆ
ไม่แขกเองก็เหมือน ไม่แต่แขกเองก็เหมือนกันก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีถามว่าสังคมเปิดเยอะขึ้นมากไหมก็เปิดขึ้นมากแล้วแต่หลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะ new generation หรือว่าเด็กอะไรเงี้ยก็ยังต้องการได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วความบนโลกเราเนี่ยฮะมันมีคนที่ค่อนข้างจะหลากหลายเยอะแยะมากมายฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ยังคงพวกเราก็ยังคงทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปนะฮะก็
ใช
พยายามเต็มที่แล้วเป็น
่
แอล จี บี ที ที่เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นคนดีของสังคมอย่างที่รุ่นพี่ของเรานะฮะได้ทำมาค่ะ
ถามถามว่าตูมเป็นคนดีขนาดนั้นไหมไม่ขนาดนั้นนะฮะก็คืออย่าเพิ่งไปเหมารวมว่าดีระดับเขาแต่ว่าตูมมองว่าตูมออกมาวันนี้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับ
ค่ะ
แอล จี บี ที อีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ
ใช่
ความเท่าเทียม
ค่ะ
มันยังมีคนอีกเยอะมากมี แอล จี บี ที พี่น้องเราอีกเยอะมากที่ไม่มีโอกาสได้มาแต่งตัวเดินขบวนเหมือนกับพวกเราด้วยซ้ำเขายังต้องต่อสู้ในเรื่องของคำนำหน้าต่อสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายข้อแบบต่างๆอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะตูมว่าคนในวงการบันเทิงส่วนใหญ่ออกมาครับเพื่อความสนุกสนานเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสีสันเป็นส่วนหนึ่งแล้วแต่จริงๆอะพวกเราทุกคนต้องการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมให้กับมนุษย์ทุกคนได้อยู่ร่วมโลกกันอย่างมีความสุขครับ
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้มาตูมด้วยค่ะ
แม่แม่
อย่างอย่างล่าสุดกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ผ่านแล้วเรารู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ครับ อุ้ย
คืออย่างแรกเนี่ยต้องรู้สึกดีใจสำหรับคนที่เขามีคู่แล้ว อย่างทั้งสองท่านนะคือบุโกะเนี่ย
มีคู่เลยเหรอ
ใช่ทั้งคู่เขามีคู่กันหมดแล้วคือ
ไม่นี่จดทะเบียนแล้ว
ทำไมไม่ให้มันจบที่ไมค์เดียวเดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกไมค์
คือไม่หรอกคือต้องบอกอย่างนี้ว่าความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นสำหรับพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยหนึ่งคือที่สำคัญคือหลากหลายคู่ เวลาที่เขาป่วยหรือไม่สบายเขาไม่มีสิทธิ์เลยแม้แต่จะเซ็นยินยอมให้คู่สมรสของเขาหรือว่าคู่ชีวิตเขาได้ผ่าตัดหลายชีวิตต้องจากไปแบบไม่ได้มีการบอกลา
อืม
ส่วนหลาย ๆ คู่ทำมาหากินมาด้วยกันอยู่ตั้งแต่วัยรุ่นยันแก่ อีกคนหนึ่งเสียชีวิต ก็ไม่ได้รับสิทธิ์ดูแลจากสมบัติที่มีที่หาด้วยกัน อันนี้บุกว่าเข้ามาครอบคลุมและดูแลทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้น เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งกับคู่ชีวิตเราใครจะจากกันก่อน แต่เวลาจากกันต้องจากแบบมีความสุข รวมถึงการขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงเงี้ยค่ะบุโกะมองว่าบางทีเนี่ยเราเองก็เป็นคนเหมือนกันมีชีวิตจิตใจและบุโกะเชื่อว่าเด็กอ่ะจะ โยงใยสายสัมพันธ์ให้คู่สมรสได้สมบูรณ์แบบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดกฎหมายหลาย ๆ ข้อก็อาจจะมีความละเอียดอ่อน อันนี้เราก็ต้องศึกษาให้ชัดเจนจริงไหมครับมาตูมแล้วก็แขขาในฐานะที่
ใช่
จริงไหมคะ
คุณแต่งงานไปแล้วเป็นยังไงบ้างไหนเล่าสิ
ไม่ก็จดทะเบียนแล้วอย่างแขกก็ตอนนี้กำลังรอดูอยู่ว่าในเรื่องของข้อกฎหมายอย่างเงี้ยจริงๆยังมีอีกสาย หลายงานหลายอาชีพนะฮะที่ที่ที่หมายถึงที่จะได้รับการคุ้มครองหรือไม่อะไรยังไง อันนี้ก็ต้องมาดูอีกที อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างอย่างแขจะจดทะเบียนสมรส ซึ่งสามีเป็นชาวต่างชาติ ก็ถามว่ามันมันจะได้สิทธิคุ้มครองอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปทำการศึกษาแล้วก็ต้องดูกันอีกที
ค่ะ ส่วนมะตูมล่ะคะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะ
เรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะโอ้
ดีอ๋อจริงๆตุมรู้สึกว่าไม่ว่าเพศไหนก็เหมือนที่เราเคยพูดกันนะครับ ถ้าอายุเป็นเพียงตัวเลข เพศก็แค่ตัวอักษรจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะ
ใช่
เพศไหนก็ตาม ถ้าเกิดชายหญิงเขาสามารถได้สิทธิการสมรส
เท่าเทียม
แอล จี บี ทีก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อันนี้คือเป็นแบบ logic ง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีด้วยที่ปีนี้น่าจะเต็มใบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย
ใช
ก็ถือว่าเป็น่นิมิตหมายที่ดี แล้วก็มา celebrate ร่วมกันมาเฉลิมฉลองด้วยกันในเดือน Pride Month แบบนี้ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็น step แรกของชาวเราไหมคะในเรื่องกฎหมายอื่นๆต้องตามมาไหมคะทางคำนำหน้าหรืออื่นๆอะไรเงี้ย
ก็เอาจริงๆก็ในฐานะที่อยู่อยู่ต่างประเทศมานะฮะก็ในต่างประเทศอย่างเช่นสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยกฎหมายพวกนี้ก็ก็เขามีวิธีการจัดการของเขาเพื่อนๆหลายคนนะฮะที่เป็น
ค่ะ
trans นะฮะเป็นเอ่อ ผ่าตัดแปลงเพศเรียบร้อยแล้วก็ได้ใช้นางสาวอะไรอย่างเงี้ยก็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 อย่างถูกต้องนะโดยไม่มีข้อกังขาอะไรแต่แค่ว่า
ค่ะ
มุมมองก็ตอนนี้ขอให้เริ่มที่เอ่อสมรสเท่าเทียมก่อน แล้วเรื่องอื่นๆก็ก็
ใช่ค่ะ จะตามมา
ค่อยๆตามมาแขเชื่อว่ายังไงตามมาแน่นอน
ใช่
แต่ว่าอดใจรอนิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
มันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วล่ะบุ๊กก็บอกว่าจริงๆแล้วพอพรบคอมพิวเตอร์ที่ออกมารวมถึงพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะที่มันออกมาเนี่ยทำให้ความเท่าเทียมมันเกิดขึ้นจริงๆในสังคม
โอ้
นั่นหมายถึงความเจริญที่แท้จริงเข้ามาสู่บ้านเราแล้ว ดังนั้นค่อยๆค่อยๆรอเป็น step step อย่างที่แขบอก แล้วตูมล่ะคะเลิก
ก็คือตุมก็อย่างที่บอกเลยครับผมสิ่งที่หลาย ๆ คนในชาว แอล จี บี ที Community เรียกร้องอ่ะมันไม่ได้เป็นการเรียกร้อง เพื่อต้องการให้คนเฉพาะกลุ่มเท่านั้น แต่เราต้องการขึ้นมาเท่าเทียมกันมากกว่า เพราะว่าตอนนี้มันยังมีข้อกฎหมายบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สมเหตุสมผลและก็ยังไม่ยุติธรรมสำหรับชาว แอล จี บี ที ในเรื่องของกฎหมายอ่ะการจ้างงานก็ตาม มันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเรื่องของสุขภาพเรื่องของแบบว่านัก
เรื่องลาป่วยใช
คือทุ่กอย่างอีกเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่เรามีพรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูบานแรก ซึ่งไปสู่บานถัดๆไปยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนละกันที่แบบคอย support แล้วก็แล้วก็ต้องขอบคุณชาว แอล จี บี ที คิว กันเองด้วยที่คอย support แล้วก็สนับสนุนกันและกันมาแบบนี้ครับ
ค่ะจริงๆถนนพาเหรดมันสั้นมากๆเลยนะ
ค่ะ
อืม
คะ
อืม
ทำไมเอ่ยไม่มีแล้วเหรอ
โอเคนะ
โอเค
โอเคโอเคค่ะ
โอเคนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
งั้นหนูขอแยกได้ไหม
อ่ะอ่ะ
แยกด้านนู้นได้ไหมนิดเดียว
ได้ครับ ได้ได้ได้